นี่ย่าใส่ไข่ออนเซ็น1ฟองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโจ๊กสวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาชวนทำโจ๊กแบบด่วนๆปกติโจ๊กเนี่ยเขาจะต้มข้าวต้มแล้วก็เคี่ยวข้าวนานมากเลยนะเคี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องตุ๋นข้าวให้เหนียวนะคะแต่ว่าสูตรโจ๊กจริงๆเนี่ยเขาจะเวลาจะทำโจ๊กเขาก็จะตุ๋นข้าวใช่ไหมคะแล้วก็กำข้าวเหนียวไปสักกำนึงแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวไปค่ะแต่ว่าเราทำด่วนๆสมมติว่าบ้านเรามีข้าวเย็นใช่ไหมมีข้าวเย็นเรามีน้ำซุปถ้าบ้านใครไม่มีน้ำซุปก็ใช้รสดีอ่ะ รสดีนะคะ1 ลิตรนะคะกับรสดีพูนๆนะรสดีหมูถ้าเราจะกินโจ๊กไก่เราก็ใช้รสดีไก่1ช้อนกินข้าวพูนๆใส่ลงไปก็ละลายน้ำอุ่นนะคะอันนี้ย่ามีน้ำซุปบ้านย่านะมีน้ำซุปตลอดนะคะย่าก็จะใช้น้ำซุปเนี่ยนะคะ ปั่นข้าว ทำไมถึงโจ๊กเราด่วนๆใช่ไหมคะเราก็จะปั่นข้าวค่ะ ปั่นข้าวใช้น้ำซุปเนี่ยปั่นข้าวเลยค่ะ นี่แล้วก็ ใส่ข้าวข้าวเย็นก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะคะ
จะข้าวเย็นก็ได้จะข้าวต้มก็ได้
ได้หมด ใช่ข้าวอะไรก็ได้ที่เรามีเหลืออยู่อะค่ะลงไปปั่นกับน้ำซุป เราก็พร้อมเลยสมาชิกในบ้านเราเขาจะได้กินข้าวก่อนไปที่ทำงานนะคะ นี่ แป๊บเดียวเราก็ได้กินโจ๊กเลยไม่ต้องเคี่ยวข้าว เสียเวลาค่ะ อยู่กับย่าทำอะไรด่วนๆได้สบาย ย่าก็ปั่นเลยบ้านใครมีที่ปั่นแบบไหนก็เอาใส่ปั่นได้เลยนะคะ อ้าวย่าลืมเสียบอีกแล้ว แก่แล้วเนาะ พอแล้วค่ะนี่เห็นไหมเนียนกิ๊บเลยเดี๋ยวเราต้องเอาไปตุ๋นอีกนะคะ นี่ปิดไฟเลยค่ะใส่โจ๊กเราลงไปเห็นไหม เราไม่ต้องไป ข้าวเราเนียนกิ๊บ นี่โจ๊กแบบด่วนๆย่าเหมือนเสร็จเลยค่ะ โจ๊กเราเดือดแล้วนะคะ เราไม่ต้องเคี่ยวเยอะนะคะเพราะว่าข้าวเราก็เป็นข้าวสุกแล้วนะคะแล้วก็น้ำซุปเราก็เป็นน้ำที่เดือดมาแล้วทีนี้เราก็จะใส่หมูเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวย่าเอาตะหลิวออกก่อนอึ๊บ เพื่อนๆก็เอาหมูเด้งนะคะหมูเด้ง ย่าทำหมูเด้งไว้ให้ไปดูที่คลิปหมูเด้งนะคะ นี่ เอาช้อนจุ่มน้ำนะคะเขาจะได้ไม่ติดช้อนแล้วก็เราอยากได้ลูกใหญ่ขนาดไหนก็ ตักลงไปเลยค่ะ
ไม่มีหมูเด้งใส่หมูชิ้นได้ไหม
ได้หมูชิ้นก็หมักสักหน่อยใส่แป้งมันกระเทียมพริกไทยอย่างนั้นน่ะ
หมูสับ หมูสับอะไรเงี้ยได้เนาะ
ใช่ นี่
แต่โจ๊กนี่จะเข้ากันกับหมูเด้งนะ
ใช่ ก็เรามีหมูเด้งแล้วใช่ไหมคะย่าก็มีนี่ทำใส่ช่อต้มแล้วก็ใส่ฟรีซไว้เวลาจะกินเราก็ออกมาละลาย รู้สึกบ้านย่าอะไรก็ใส่ฟรีซหมดเลยนะ <laughs> ก็มันไม่เสียค่ะแล้วก็ เราก็ได้กินของที่เราทำเองนะคะเดี๋ยวเขาเดือดอีกทีเห็นไหมโจ๊กเราข้นเหนียวมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ง่าย หมูเราสุกแล้วค่ะ เราก็ ตัก หมูเราเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นหมูแล้วเพราะว่าที่เขาทำขายเขาจะลวกหมูนะคะย่าตักโจ๊กให้ดูเลยค่ะ เขาจะลวกหมูนะคะ แล้วก็เอามาวางแต่ของเราจะให้มีรสชาติในนี้นะคะ นี่ค่ะ หมูเด้งเรานะคะ หมูเด้งค่ะแล้วก็ เราก็จะใส่ กระเทียมเจียวค่ะ เทียมเจียวนะคะแล้วก็ ของที่มีเพื่อนๆมีอะไรเพื่อนๆก็ใส่นะคะอย่ายึดติดว่าย่าใส่อะไรนะคะ ใส่ของที่เรามีนะคะได้หมดเลย นี่ ที่เรามีที่เราชอบอะค่ะ เพื่อนๆอยากใส่อะไรก็ใส่ไปค่ะนี่แล้วก็ขิงชอบกันไหมคะ ชอบขิงก็ใส่ขิงนะคะแล้วก็ ผักชีค่ะนี่ค่ะ อันนี้ย่ายังไม่เสิร์ฟนะคะย่ามีไข่ออนเซนนี่ย่าใส่ไข่ออนเซน1ฟองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโจ๊ก นี่ค่ะเพื่อนๆโจ๊กด่วนๆของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเคี่ยวข้าวค่ะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆต้มน้ำร้อนนะคะ1ถ้วยแล้วก็ใส่รสดีลงไปแล้วก็มาปั่นกับข้าว นะคะแล้วก็เอาใส่หมูใส่กระเทียมเจียวใส่อะไรที่บ้านเรามีอุปกรณ์นะคะ เราก็ เป็นโจ๊กให้ลูกเราไปทานตอนเช้านะให้สามีเราไปทำงานนะคะเขาไปทำงานก็มีของทานละไข่ออนเซ็นก็ทำง่ายค่ะตั้งน้ำให้เดือดแล้วไข่ใส่ลงไปจับเวลาก็เอาออกมา เนี่ยเห็นไหมไข่ออนเซ็นย่าน่ากินออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอดีเลยค่ะมันปุ๊บเลยนะคะลองทำทานกันดูนะคะทำง่ายๆค่ะลองทำตามย่าดูนะคะขอบคุณนะคะที่ดูย่าจนจบคลิปขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ